สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาต้มซุปหางวัวนะคะ อันนี้หางวัวสมศรีลวกแล้วเนาะ แล้วสมศรีก็จะไปใส่ข่า ตะไคร้ ใส่ข่าลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไป แล้วก็เอาไปต้มเจ้า เอาไปต้มให้น้ำมันเดือด พอเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดก็จะมีหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ กระเทียม มีกระเทียมด้วยนะ กระเทียม หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ มะขาม รอน้ำเดือดค่อยใส่นะคะ ตอนนี้สมศรีก็ต้มไปก่อน ต้มข่าตะไคร้กับหางวัว ต้มด้วยกัน เดี๋ยวรอน้ำเดือดกัน ต้มซุปหางวัวนี่สมศรีจะเอาข่ากับตะไคร้ออกก่อน เพราะว่าฝรั่งมันกินเนาะ คุณสามีแค่มันกิน สมศรีก็ต้องตักออกทั้งหมดก่อนเจ้า เสร็จแล้วนี่นะคะ ใบมะกรูดด้วย ใส่ลงไปหมดเลยเจ้า แล้วก็ตุ๋นไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง ใส่เกลือลงไป ใส่ชูรส ใส่รสดี แค่นี้เจ้า อันนี้ซุปหางวัวก็เสร็จแล้วเนาะ ใส่ใบผักชีใบยาวนะลงไป หรือว่าหอมป้อมก็ได้ แต่ถ้าเป็นผักชีใบยาวจะหอมกว่านะเจ้า แล้วก็ใส่พริกป่น ถ้าบ่ใส่พริกป่นก็ใส่พริกเผา มันต้องใส่พริกสด ใส่พริกสดมันลำ แล้วก็ใส่บีบมะนาวหนึ่ง บีบมะนาวลงไปหน่อยหนึ่งเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้สมศรีก็ตักหื้อสามีนะคะ เพราะคุณสามีบ่กินเผ็ด เดี๋ยวสมศรีจะตักของสมศรีต่างหากแหมถ้วยหนึ่ง เพราะสมศรีกินเผ็ดเนาะ สมศรีจะใส่พริกป่นต่างหาก มา วันนี้สมศรีก็มากินข้าวกับสามี ซุปหางวัว กล้องมันหันหมดนะ อันนี้คุณสามี แกก็กินของแก ตักคนละถ้วย เพราะสมศรีใส่พริกนัก ของแกไม่ได้ใส่พริกนัก <laughs> หมู หมูเอาหยัง หมูก็จะกินด้วย <laughs> พอมาแล้วนั่งกินข้าวอยู่ปุ้น ซุปหางวัววันเนี้ย อร่อย อร่อย What you say?
I said Turkey. Many people die. A big disaster.
ซุปหางวัว อร่อยนะ พร้อมใครหันเนาะ สมศรีกินเผ็ด หมูเสนอหน้าตลอดเลยหมูอะ อร่อยไหม
Yes, it's very good, honey.
วันนี้อาหารฝรั่งกับอาหารไทยปนกัน
What do you say?
I say Thai food and ฝรั่ง food.
Yeah, together. This one.
ซุปหางวัว ไทยเกิ่ง เหนือเกิ่ง เออ ไทยเกิ่ง ฝรั่งเกิ่ง
To show everybody how you do?
Do what?
How you cook this?
ฮ้อนๆ อากาศหนาว Cold. หมู why you not eat your food หมู Thank you.
What do you want, Fifi?
Want food.